แค่เพียงได้เห็นคุณยิ้มทีไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี ก็คุณน่ารักไปแค่คุณยิ้มทีไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี อยู่น่ารักสักวันจะได้ไหม ก็เพิ่งเข้าใจกับคำว่าละลาย ใจบางมันจะตายก็เพราะคุณ หยุดมองไม่ได้เธอไม่เข้าใจ นี่รอยยิ้มหรือว่าแผ่นดินไหว สั่นทั้งใจ คลั่งรักคุณจนไปไหนไม่ได้แล้วแค่เพียงได้เห็นคุณยิ้มทีไรก็หวั่นไหวทุก
ธรรมชาติบำบัดวันเสาร์ คนเดียวก็เที่ยวได้นะครับ เยี่ยม รถตู้ก็มาได้นะจ๊ะแม่มอน แต่รถสายหมอบอย่ามาเนอะอตร เลือกเกิน
ฉันแค่ต้องถอยปล่อยให้เธอไปเธอจะ move on สักคนต้องทอดถอนใจเจ็บกว่านั้นฉันไม่พูดให้เธอพูดก็ไม่กล้าก้มหน้าฝืนมันไว้ฉันแค่ต้องถอยปล่อยให้เธอไปเธอจะ move on ต้องมีสักคนถอยไปให้ได้เริ่มใหม่ ดีกว่ายอมทนยื้อแค่ยอมยิ้มให้มัน
เธอไม่ได้ผิด อีกฝั่งของพระจันทร์ตอนนี้ทางนั้นเหงาบ้างหรือเปล่า ฝากฉันถามข่าวใจของคนอยู่ไกลบอกเขาว่ามีคนรอ เฝ้าส่งความคิดถึง ไม่รู้จะไปถึงเธอบ้างไหมหนอ
อีกฝั่งของพระจันทร์ตอนนี้ทางนั้นเงาบ้างหรือเปล่า ฝากจันทร์ถามข่าวใจของคนอยู่ไกลบอกเขาว่ามีคนรอ เฝ้าส่งความคิดถึงไม่รู้จะไปถึงเธอบ้างไหม หากคืนนี้เธอเหงาเหมือนกัน แงนมองพระ
ที่เรามานี่มันไม่ธรรมดาจริงๆนะ ไม่ได้โทรถามเขาก่อนไม่ได้อะไรก่อนด้วย เห็นว่าวิวมันงามก็เลยมาเลยชิบหาย โทรไม่ติดเจียเอ้ย แต่ให้ดูไกลๆดิแวบๆสุดยอดอะ แต่ไม่รู้ว่าอากาศจะร้อนไหม ถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆเลยคราวนี้ อย่าบอกนะว่าปิด ถึงว่าเขาเรียกลานช้างเผือก
แค่เพียงได้เห็นคุณยิ้มทีไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี ก็คุณน่ารักไปแค่คุณยิ้มทีไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี อยู่น่ารักสักวันจะได้ไหม ก็เพิ่งเข้าใจกับคำว่าละลายใจบางมันจะตายก็เพราะคุณ หยุดมองไม่ได้เธอไม่มีค่า แค่เพียงได้เห็นคุณยิ้มทีไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี ก็คุณน่ารักไปแค่คุณยิ้มทีไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี อยู่น่ารักสักวันจะได้ไหม ก็เพิ่งเข้าใจกับคำว่าละลายใจบางมันจะตายก็เพราะ